ความปลอดภัย
วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำการปกครองณหอประชุมอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ได้มีการจัดฝึกอบรมจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้านหรือชรบ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความเข้มแข็ง ในการรักษาหมู่บ้านประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายพัสกร ธนแสนไทย นายอำเภอหนองพอก เป็นประธานเปิดโครงการ
ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอหนองพอกได้กล่าวเปิดโครงการและให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมอบรม ขอกราบเรียนเชิญครับ
แนวคิด ของราษฎรช่วยเหลือราชการ เราเข้ามาทำงาน ด้วยความ ตั้งใจ ด้วยความเสียสละ เพราะ ไม่มีค่าตอบแทน เพราะฉะนั้น เราจงภาคภูมิใจเราได้เข้ามาทำงาน เพื่อสังคมเพื่อความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้าน บ้านเรา เราไม่ดูแลใครจะช่วยดูแล ส่วนราชการ ก็เป็นส่วนหนึ่ง เป็นผู้ช่วยเหลือพวกเรา แต่ส่วนหลักๆก็คือตัวพวกเราเอง ทำไมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านจึงสำคัญมาก เพราะในหมู่บ้านหนึ่งๆจะมีผู้ใหญ่บ้าน หนึ่งคน มีผู้ช่วย อย่างมากก็สองคน สองคนถ้ามีผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีก ถามว่าผู้ใหญ่บ้านหนึ่งคน กับผู้ช่วย รักษาความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้าน พอไหมครับ กับสถานการณ์ปัจจุบัน วันนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่ง สถานการณ์บ้านเมือง เปลี่ยนไปเยอะ เรื่องราวต่างๆมากมายเข้ามาสู่หมู่บ้านชุมชน สิ่งที่เห็น สิ่งที่ผมดูอยู่ ทุกคืนในกลุ่มไลน์ หลายๆหมู่บ้าน จัดตั้งชุดรักษาความสงบเรียบร้อย ให้กับโรงเรียน ให้กับสถานที่ราชการ ให้กับหมู่บ้านชุมชน ผมชื่นชม ความเสียสละและความตั้งใจปฏิบัติงานของพวกเรา สังคมก็ชื่นชม สิ่งเหล่านี้ควรค่าแก่การภาคภูมิใจ แต่ในการปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้จำเป็นต้องมีความรู้เข้ามาเกี่ยวข้อง ประกอบไปด้วย ความรู้ด้านระเบียบกฎหมาย ความรู้ด้านการดำเนินการเพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติเอง